สวัสดีครับ Gazzy 4x4 ผมไมคอน Gazzy นะครับ อันนี้เป็น Next Gen Ranger cab แต่งที่เราไปทั้งคันเลย ก็จะมีแม็กยางช่วงล่าง แล้วก็รอบคันมีไฟ Steady มีบันได TJM มีวาง rack หลัง option นะครับ แล้วก็มี roll bar Armando เดี๋ยวเรามาดูaccessory รอบคันใกล้ๆกันดีกว่า ว่าแต่ละอย่างอ่ะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาเริ่มแรกเลยนะครับ ในส่วนของเรื่องแม็กยางนะครับ ตัวนี้เป็น Fuel Rebar บวก 1 20 นิ้ว รัดกับยาง Toyo Open Country นะครับ ก็ขนาด 3055 20 นะครับ ตัวแม็กเนี่ยเป็น Fuel Rebar ตัวนี้เป็นบวก 1 เห็นข้างในสีเขียวๆ ตัวนี้ก็จะเป็น Brembo นะครับ ตัวนี้เป็น New Panamera 19Z แล้วก็จับเข้ากับจานหน้า 405 มิล แล้วก็ยังมีช่วงล่าง Profender ด้วยนะครับ มีเป็นหน้า Queen Series หลัง OE 2.5 มีปีกนกดับเพลาลูกหมากกันโคลงนะครับ อะไรเรียบร้อย ในส่วนของด้านหน้าก็จะมีฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ มีกันชนเสริมหน้าโอเวอร์แลนด์นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟ Steady ตัวนี้นะครับในไฟ Steady ตัวนี้จะเป็น Type X Evo ตัวนี้จะมาพร้อมกับเป็นตัว ring เป็น Color Ring นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น Micro Touch Dual นะครับ อันนี้เป็น 7.8 นิ้ว ส่วนในเรื่องของไฟคิ้วตัวนี้ก็เป็น Steady เช่นเดียวกัน ตัวนี้จะเป็น C4 นะครับ จะใส่ drop แสงอยู่ ในชุดของ C4 เนี่ยเขาจะให้ตัว drop แสงมาด้วยก็คือเป็นตัวปิดนี้นะครับ ก็จะมีสีดำสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีสีเหลืองด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยขึ้นไฟฝากระโปรงเนี่ย3อันด้วยกันขึ้นเป็นขึ้นคู่นะครับ เป็นฝากระโปรง 2 แล้วก็ข้างแก้ม 1 เดี๋ยวเรามาดูข้างแก้มกัน ตัวนี้เป็น masterpiece ข้างแก้มตัวนี้นะครับ ก็จะไม่เจาะตัวถัง จะเห็นว่ามันจะแนบกับตัวถังเลย แต่ว่ามันไม่เจาะกับตัวถังนะครับผมก็จะเป็นชิ้นข้างแก้มประมาณนี้ และในส่วนของด้านหลังก็จะมีไฟตัวนี้เป็น bar curve ของ Steady ขาจับ Steady ในส่วนของ roll bar เป็น Armando แล้วก็ในส่วนของ rack หลังก็จะเป็นของ option แล้วก็จะมีกล่องอเนกประสงค์ของ TJM แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟบาร์ยาวของ Steady เช่นเดียวกันพร้อมขาจับ Steady และตัวนี้ก็จะเป็นพร้อมกับ cover ด้วย ตัวนี้เป็นสี cover สีส้ม เห็นในส่วนของด้านหลัง ตัวนี้เป็นกันชนนะเป็นกันชนท้าย แล้วก็มีไฟท้ายแป้นเหยียบอะไรเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของท่อเป็น HKS ออกคู่ข้าง ในส่วนของในเรื่องเบรกเนี่ยถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนเบรก เบรกเดิมของ Next Gen เนี่ยไม่ดีเหรอ ถามว่า Next Gen เนี่ยทำออกมาได้ดีแล้วนะ แต่ว่าเรามาใส่ตัวยางกับตัวแม็กที่มีขนาดใหญ่ขึ้น มีน้ำหนักมากขึ้น diameter ของวงล้อเนี่ยกว้างขึ้นทำให้การเบรกเนี่ยยาวขึ้น ก็คันนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยบอกว่าอยากให้เบรกที่ดีกว่าเดิม performance ดีกว่าเดิมนะครับ เราเลยเลือกเจ้าตัวนี้ให้ 19Z นะครับ ตัวนี้เป็น Panamera ของ Brembo 6 ลูกสูบ จับกับจาน 405 จานเป็นจาน hub 2 ชิ้น ในตัวของใบจานเนี่ยเป็น high carbon ในตัวของ hub เนี่ยเป็น AL 7075 นะครับ ประมาณนี้มาพร้อมขาจับแล้วก็สายถักเบรกตรงรุ่นไล่น้ำมันระบบไฟฟ้า ในส่วนของด้านภายใน นะครับ ก็จะมีเป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ มี DTE System อยู่นะครับผม ก็ตัวนี้ประมาณนี้คันนี้เป็นเกียร์ manual ด้วยอ้อแล้วตัวนี้เป็นสวิตช์กดของ Steady นะครับผม ก็ประมาณนี้คันนี้ใช้ Steady ทั้งคัน ส่วนในเรื่องทรงรถนะครับ คันนี้ด้านหน้ายกมา ประมาณ 1.5 นิ้วนะครับ ด้านหลังยกมาประมาณ 1 นิ้ว ใช้เป็นแหนบของ Iron Man นะครับ คันนี้เป็นแหนบนุ่มนะครับผมก็จัดทรงออกมาประมาณนี้ ใส่ยางใหญ่ ยกประมาณนิ้วครึ่งสำหรับ Ranger Next Gen คันนี้ ท่านใดนะครับ ชอบแต่งรถสไตล์แบบนี้นะครับ มีไฟ Steady ใช้ของแบรนด์เนมทั้งคันก็ GAZzy 4x4 นะครับ ดูแลให้ ก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วย gazzy 4x4 นะครับ ก็มีเบอร์โทรนะครับ มี Inbox Facebook มี Line มี TikTok มี YouTube ครบทุกช่องทาง ก็ฝากไว้ด้วยผมไปก้อน Gazzy ลาไปก่อน ขอบคุณครับ